เปลี่ยนกรองโซล่าครับ สูดูข้างนี้ไม่ได้นะข้างนี้มันขาวอยู่ครับ แต่ข้างในเนี่ยต้องดูข้างในนู้นนะรูต้องดูดีรูข้างในนู่นนะครับ ครับ มันอยู่ตรงนี้ครับอยู่แค่ตรงนี้นะกรองมันมองไม่เห็นครับ ไม่เหมือนวีโก้ ตรงนี้จะมีเหล็กกั้นอยู่ อันนี้แท้อันนี้ทั่วไปเกรดเอ ตรงนี้ไม่ใช่นะครับต้องดูข้างในนู่นนะเนี่ยดูข้างในนู่นนู่น เนี่ยข้างในจะดำอยู่ครับ ไม่รู้ กรองอยู่ข้างๆน่าจะตันนะเนี่ยโอ้ พี่เรยนะมองไม่เห็นเนี่ย พอมาดูอย่างเงี้ยโอ้เน่าเลยครับเนี่ยมันอยู่ตรงนี้กรอง อยู่ตรงนี้นะเน่าเลยครับไม่นึกว่าสะอาดไม่สะอาดครับ ต้องมองข้างในเนี่ย มีรอยสนิมเลยเนอะข้างในนั่นนะ ถ้ามองข้างนอกมันจะสะอาดอยู่แต่มองข้างในไม่สะอาด กรองโซล่า กรองโซล่ากรองโซล่าครับ ว้าว วันนี้วันอาทิตย์ครับ Sunday โอ้สีซีดแล้วเดี๋ยวทำสีใหม่ โอ้30 ปีแล้ว สู้กันเหลือเกินครับ นี่เปลี่ยนใหม่แล้วนี่อันนี้ของเก่า30 ปีแล้ว นี่วันอาทิตย์จะเปิดได้หรือเปล่า